นี่นะคะ สั่งทุเรียนมาว่านออนไลน์นะคะ ทาง Shopee นะคะ ก้านยาวนะคะหนึ่งลูกนะคะ ก็มาส่งวันนี้นะคะ แต่ใน ในไลฟ์นะคะ เราเขียนไปถามทำไมทุเรียนกินไม่ได้คะอ่อนและขมด้วยเขาบอกว่านี่ใบนะคะ ในกล่องจะมีใบบอกนะคะ อีกเจ็ดวันถึงทานได้นะคะ ตอแหลจริงๆ ไม่มีอะไรใบ แล้วก็พูดไปอย่างอื่นลูกค้าจะเอายังไงคะ ส่งเลขที่บัญชีมาเลยค่ะจะโอนให้แต่ผลสุดท้ายเป็นไงคะ ไม่โอนค่ะ แต่พูดว่าเคลมไม่ได้นะคะ โอนเงินไม่ได้ค่ะ ลูกค้าปอกเอง ยังไม่ถึงเจ็ดวันปอกไม่ได้นะคะ ต้องทำเป็นรูปสามเหลี่ยม ตอแหลไปมานะเนี่ย ร้านนี้นะซื้อไม่ได้นะคะ พูดกลับไปกลับมา แล้วยังถามให้ลูกค้าออกปอกไปทำเป็นทุเรียนทอดอีก บ้าหรือเปล่าก็ซื้อมาก็ต้องกินเลยผลไม้ใครซื้อมาก็จะเก็บไว้ดอง ซื้อมามันก็ต้องรีบทาน ก็กลัวเน่าเป็นผลไม้ พูดจากับลูกค้าไม่ดีเลย แทนที่จะเออ ลูกค้าหลังไมค์นะคะ เดี๋ยวหนูโอนให้แค่นี้ก็จบปัญหา
ไม่โอนไม่โอน
ไม่โอนอีกต่างหากแล้วพูดจาไม่ดีจะออกไลฟ์อีกต่างหากลูกค้าจะเอายังไง พูดงี้ได้ไง